สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอกไก่กรอบกันนะคะ เมนูนี้จะเป็นเมนูง่ายๆ ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เริ่มจากเดี๋ยวเราก็จะนำอกไก่นะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อเป็นแบบอกไก่ลอกหนังมาแล้ว ก็ง่ายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พอดีไม่มีขาย มีเป็นแบบมีหนัง เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากการที่ลอกหนังออกกันก่อนนะคะ ก็คือจริงๆมันก็ลอกเองไม่ยากนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย อกไก่ที่วันนี้เราซื้อมาสองชิ้นเนี้ยก็แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะ เมนูนี้นี่สายคลีนน่าจะชอบ เพราะว่าดีต่อสุขภาพมากๆ ไม่มีไขมันไม่มีน้ำมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลอกง่ายๆแค่นี้เองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเราลอกหนังออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำอกไก่ไปล้างทำความสะอาดสักนิดนึงค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำอกไก่ไปต้มกันค่ะ ตั้งน้ำรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็นำอกไก่ลงต้มได้เลยค่ะ อกไก่นี่จริงๆแล้วเราจะต้มก็ได้หรือว่าเราจะนำไปนึ่งก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองแบบค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นสายคีโตสายคลีนนะคะ อาจจะต้มธรรมดาแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นสายเน้นความอร่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ ก็ให้ใส่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมลงไปเพื่อเพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ ต้มจนสุกนะคะ ค่ะ พอไก่สุกนะคะ ก็ปิดไฟนำขึ้นได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไก่นะคะ มาใส่ในถุงร้อน คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกทำขั้นตอนนี้ก็จะฉีกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ที่แนะนำก็คือว่าถ้าเราใช้วิธีนี้มันจะฉีกไก่ได้ง่ายขึ้นนะคะ นำมาใส่ถุงร้อนแล้วก็มัดหนังยางนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่กระเด็น แล้วเราก็นำค้อนนำสากนำช้อนหรืออะไรก็ได้ ทุบๆเขานิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่เขาก็จะฉีกได้ง่ายขึ้นเวลาที่เรานำมาฉีกนะคะ เนี่ยค่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็คือไก่เนี่ยถ้าเราฉีกตอนร้อนนะคะ มันจะฉีกง่ายกว่าตอนที่เราปล่อยให้ไก่เขาเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ฉีกนะคะ ยิ่งฉีกได้เล็กเท่าไหร่นะคะ ฝอยเท่าไหร่ ไก่ก็จะกรอบมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทุบแล้วเนี่ย ไก่มันก็จะฉีกง่ายขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราฉีกไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะนำใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็ให้เทน้ำมันลงไปบนไก่ฉีกสักนิดนึงนะคะ วันนี้นี่เราใช้เป็นน้ำมันมะกอกค่ะ การที่เราโรยน้ำมันลงไปเนี่ยนะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้ไก่เขามีความกรอบขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนิดนึงอะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำใส่หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ วันนี้หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเราจะรองด้วยกระดาษไขไว้นะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีจะไม่รองก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นฟอยล์ก็ได้นะคะ แล้วเราก็วางเขากระจายกระจายนิดนึงค่ะ ค่ะ วันนี้อกไก่สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งทำเป็นสองครั้งนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวการทำอกไก่กรอบนะคะ เราก็จะใช้ไฟที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะค่ะ พอผ่านไป สิบ นาทีนะคะ ก็ให้มาพลิกกลับด้านอกไก่เขานิดนึงนะคะ มันจะได้อ่าสุกได้ทั่วถึงแล้วก็กรอบได้ทุกด้านนะคะค่ะ ครบแล้ว ยี่สิบ นาทีนะคะ มาดูหน้าตากันค่ะ ว้าว สีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูอกไก่กรอบ กรอบมากๆเลยค่ะ ทานเล่นแทนขนมก็ได้ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ โปรตีนสูง มีคุณค่าทางอาหารด้วยนะคะ ทำง่ายๆ อร่อยไม่อ้วนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ